เนี่ยนาเกลือนะครับ ก็ ที่นี่นะก็คือพีมาเฮาส์ตรงนู้นนั่นคือปราสาทสัจธรรมนะฮะซอยเดียวกับปราสาทสัจธรรม นะครับ ถ้าเราวิ่งไปตามถนนนี้ มันก็จะไปออก ถนนเส้นพัทยานาเกลือกลับไปวงเวียนปาโลมานู่นนะฮะ ก็ซอยเดียวกับเดอะไซ หรือนาเกลือ 12 นะครับ ชื่อว่าพรีมาเฮาส์ นะครับ ก็มาดูโดยรวมกันนะครับ ที่พรีมาเฮาส์เองมีที่จอดรถครับเยอะแยะเลยครับเนี่ย โล่งโถงจอดได้รถใหญ่รถเล็กนะฮะ เยอะจริงครับเยอะจริงก็ถือว่าที่จอดรถนี่สะดวก นะครับที่จอดรถนี่สะดวก แล้วก็เรามาดูในตัวที่พักกันนะครับ นะครับ ที่พักเขาก็จะมี เขียนไว้นี่400 บาท แต่400 บาทที่ไปดูเนี่ย มันจะเป็นเขาบอกเป็นห้องเก่านะครับเราเลยไม่ได้พักห้องนั้น เดี๋ยวก็ต้องใครมีโอกาสก็ลองมาดูแล้วกัน400 บาทคืออะไร นะครับนี่ก็คือบริการพื้นฐานของเขา Wi-Fi มีสระน้ำเลยครับ มีมุมชากาแฟ ด้านหน้านี่ก็เป็นมุมนั่งเล่นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวล็อบบี้ของเขา ก็มีพนักงานตลอด24 ชั่วโมงถือว่าเป็นได้รับความนิยมมาก ตกแต่งออกโทน เขาเรียกอะไรเมดิเตอร์เรเนียนเหรอ สีขาวๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับ พอเราเช็คอินอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็จะเป็น นี่นะครับนี่ก็คือเขาก็จะมี สระน้ำขั้นตรงกลางมีมุมเล็กๆอยู่ ตรงนี้อะไรก็ตึกหนึ่งนะครับ ซึ่งผมไปได้ตึกนี้ก็น่าจะเป็นตึกใหม่ที่เขาบอก ครับ เราไปเดินดูในห้องนอนกัน นี่ครับ บรรยากาศรวมๆถือว่าโอเคฮะ เสียอย่างเดียวไม่มีลิฟต์ฮะ โอ้โห เดินเหนื่อยหน่อย ที่ผมของเยอะด้วยมาดำน้ำ เลยไม่ค่อยสะดวก เราเดินไป ดูหน้าผมบ้าง เดี๋ยวเราเดินจากล่างขึ้นไปข้างบน เหนื่อยแก่แล้วเหนื่อย ชั้น 3 ก็คือ เห็นป้ายครับ400 บาทก็เลยมา ถ้าดูในแอปก็มา400 กว่านิดๆแต่สุดท้ายเราก็มาได้ห้อง450 บาทครับ เฮ้ยห้องไหนวะคิบู คิบูห้องนี้เหรอ จำห้องไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องกันนะครับ นี่ก็คือห้อง นะครับ นี่เข้ามาห้อง ดูตรงในส่วนเตียงนอนกันรกนิดนึงขออภัยนะครับพอดีเราเพิ่งมาจากห้องเนี่ย เตียงก็สุดเลยจริงๆอ่ะ มันคือห้องไม่สนิทปิดประตูไม่สนิท มันคือเหมือนเอาห้องสองห้องอ่ะ มาหารสองไอ้ห้องหนึ่งห้องมาหารสอง นะครับนี่ ก็มีโต๊ะเล็กๆให้ตรงนี้อันหนึ่ง นี่จะทำอะไรต้องเดินหมุนนะ ปิดแอร์เหรอ
ใช่ค่ะเราเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
อ๋อนี่เขียนไหมฮะ เบียดกันไปเบียดกันมาอย่างนี้ เขาก็จะมี ตู้เย็นให้ มุมเขาคือสำเร็จรูปหมดนะครับเป็นมุม รอบๆดิบๆหรืออะไรก็ไม่รู้นี่ไม่ได้ฉาบ เนี่ยฮะเท่าที่เห็นอันนี้รีวิวจริงๆเลย ครับอันนี้ก็เป็น มีสายฉีดชำระโน่นนะครับแล้วก็มี เครื่องทำน้ำร้อนน้ำอุ่น อะไรเรียบร้อยอ่ะอาจจะ รีวิวดิบๆหน่อยนะฮะดูหน้าผม ขออภัยนะครับก็ ถ้าเป็นไลฟ์สดรีวิวเนี่ยก็คือพูดกันตรงๆนะ ก็มาพักเองจ่ายเองก็ไลฟ์ไปไม่ได้ตัดต่อ แต่ถ้าเขาจ้างจ่ายตังค์อะไรนี่ก็ จากคลิปหลายๆคลิปที่เห็นนะครับก็ เน้นหน่อยเน้นให้เขาหน่อย ก็โอเคครับอย่าลืมครับกดติดตามไว้ใครมีคำถามก็ถามมา ผมก็จะมาตอบให้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งกดระฆังไว้เวลาผมมีรีวิวที่ไหนใหม่ๆมันก็จะได้ขึ้นได้ช่วงนี้ ในวงการรีวิวมันก็ ใครๆก็รีวิวได้นะครับก็เลย น่าอาจจะเป็นในไลฟ์สดรีวิวไปเลยซะส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เน้นแหละเอาดูกันเรียวๆไปเลยไม่ต้องมาตัดต่อนะครับงานอาจจะไม่ได้ สวยงามเลิศหรูแบบแต่ก่อนนะครับก็ให้ดูกัน เน้นเที่ยวถูกครับตอนนี้เมืองไทยถูกมากครับ โอเคครับมีโอกาสรับชมกันใหม่นะครับสวัสดีครับ